พระปิดตามหาอุด แร่บางไผ่ วัดโมลี จังหวัดนนทบุรี อันนี้คือลักษณะพระปิดตา อันนี้พระปิดตายันยุ่ง เจ้าคุณเฒ่า วัดหนัง เรียกว่าพระปิดตายันยุ่ง พระปิดตาหัวบานเย็น เจ้าคุณเฒ่าวัดหนังเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าหัวบานเย็น นี่พระปิดตาวัดสะพานสูง นี่พระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาด อยู่ฉะเชิงเทรา พระปิดตาวัดพลับ วัดราชสิทธาราม กทม. นี่พระปิดตาหลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเฒ่า นี่พระปิดทวาร อันนี้เรียกพระปิดทวาร หลวงพ่อทับ วัดทอง พระปิดทวาร พระปิดตาหลวงปู่นาค อยู่วัดห้วยจระเข้ หลวงปู่นาค ยังมีพระปิดตาวัดท่าย่าน อยู่ชัยนาท นี่ท่าย่าน นี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ อยู่ที่ไหนอะ อยู่จังหวัดชลบุรี นี่พระปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน กทม. พระปิดตาหลวงพ่ออี ลักษณะพระปิดตาหลวงพ่ออีอยู่สัตหีบ อันสุดท้ายก็คือพระปิดตาเจ้าพระยาพิชัย พระปิดตาเจ้าพระยาพิชัยดาบหัก